ครับอยู่กับสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์นะครับ ทุเรียนภาคอีสานบ้านเฮานะครับ ตอนนี้ภาคอีสานนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ของเราอากาศหนาวเย็นเหมือนหน้าหนาวเลยนะครับ ทั้งที่มีนาจะเข้าเมษานะครับ ธรรมชาติแปรปรวนอย่างนี้ทำให้ทุเรียนนะครับ ติดผลยากมากนะครับร่วงเกือบหมดแล้วนะครับที่สวนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ้าวนี่ครับ เหลือหางแย้กิ่งละ อันสองอันนะครับดูด้วยนะครับร่วงเกือบหมดนะครับ ตอนนี้เรา รักษาแค่หางเดียวหางเดียวอย่างนี้นะครับ ถึงจะ ไม่สมบูรณ์เราก็จะรักษาเอานะเพราะว่าร่วงเกือบหมดนะครับดูครับ อันนี้ก็เหลือหางเดียวนะครับเนี่ยหางเดียว ตอนนี้เหลือสองหางนะครับไม่ได้เลือกนะครับ ไม่ได้เลือกเลย เพราะว่าทุเรียน หลุดร่วงเกือบหมดนะครับ ทุเรียนเราไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับ ปีนี้ ดูครับร่วงหมดเลยนะครับ แต่เหลือแค่ไอหางเดียวนี่จะรักษาได้ไหมนะพี่น้อง ดูนะครับเนี่ย ถ้าเหลือหางเดียวรักษาได้ก็แสดงว่าเราก็จะได้แขวนบ้างนะครับร่วงกับหมดครับ รุ่นหลังๆนี้ เราก็มีวิธีการแบบใหม่ก็สงสัยจะได้รุ่นนี้นะครับ ไม่กี่พวงครับเนี่ย เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็เรียนกันไปนะครับ สมกับเขาบอกว่า ทุเรียนนะครับคำว่าเรียนนี่ก็คือศึกษานะครับ ศึกษาเล่าเรียนนะครับ มันเรียกชื่ออย่างถูกต้องเลยนะครับดูครับร่วงหมดแล้วครับ ทำไมเขาบอกว่าทุเรียนนะครับ เราต้องเรียนรู้ไปนะครับ ปีนี้เราอยู่อนุบาล ปีหน้าเราก็จะเข้าป.1 อย่างนี้นะครับ นี่พวงนี้สงสัยจะขึ้นนะครับ เพราะว่าขึ้นเขียวดีนะครับเนี่ย พอหลังๆมาเราเริ่มจับจุดได้นะว่า ทุเรียนเราเป็นยังไงนะครับ กว่าจะจับจุดได้เกือบหมดต้นนะครับ ต้นนี้ได้สัก 2-3 ลูกก็ยังดีนะครับ ต้นยังไม่โตมากนะครับ ต้นเล็กอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งทุเรียนเราก็ป่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งมีโอกาสได้แขวนเยอะด้วยนะครับ ต้นนี้อีกต้นนี้นะครับ นี่ ต้นนี้ก็เล็กนะครับ แต่ดกมากดอกดกมากนะครับต้นเนี้ย ต้นเล็กแต่ดกร่วงกระหมดนะครับ ดีพอดีเราจับเราแก้ไขสถานการณ์ได้ก็เหลือเยอะอยู่กับต้นนี้ครับ ยังไม่ได้เลือกนะครับ มันร่วงไปเยอะนะครับ ดอกก็เยอะดอกดกมากนะครับต้นนี้ ตอนนี้เหลือหลายหางอยู่นะครับ หางแย้เรากำลังขึ้น เกล็ดสีเขียวอย่างนี้ เราจะดูตอนเย็นกับตอนเช้าทุกวันนะครับ ตอนเช้าดูปุ๊บมาดูอีกตอนเย็นนะครับ เมื่อวานให้น้ำไป10 นาทีนะครับ ใส่25 นาทีร่วงกับหมดนะครับ เราปรับมาเป็น10 นาที เรายังไม่เพิ่มน้ำนะครับงวดหน้าอาจจะเป็น15 นาทีนะครับ เราจะปรับการให้น้ำเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ พอเราไปให้น้ำเยอะ ร่วงนะครับ ต้นนี้ดอกเยอะมากนะครับ แต่ก็เรื่องร่วงเหลือขนาดนี้ยังไม่เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปั้นทรงก่อนแล้วค่อยตัดแต่งนะครับ ต้นนี้ครับพอลุ้นอยู่นะครับเพื่อนๆมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าสวนเกษตรไร่มหัศจรรย์จาก นอกแรงปีที่แล้ว ปีนี้จะได้แขวนลูกไหมนะครับ ถ้าได้แขวนลูกคือเราก็สอบเข้าป.2 ต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ป.1 อยู่นะครับ